ใบเหลืองใบร่วงเยอะมาจากสาเหตุอะไร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็มีหลายท่านนะครับ ส่งรูปเข้ามาให้ผมดูนะ มีอาการใบเหลืองใบร่วง ใบตกใบห้อย เยอะนะครับ ในช่วงที่เริ่มมีการแตกยอดนะ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าหลายท่านสอบถามผมเข้ามานะ บางครั้งการ พิมพ์มันจะ อธิบายได้ไม่ชัดเจนนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปนะครับ เพื่ออธิบายให้มันครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ หลายๆท่านที่ส่งรูปให้ผมดูนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเห็นคือท่านปลูกแบบพื้นราบนะครับ ไม่มีการยกโคกนะ มันก็เป็นสาเหตุทำให้ใบเหลืองใบร่วงได้เช่นกันนะครับ แล้วมันจะเป็นสาเหตุมาได้ยังไงนะครับ ก็คือ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ที่ฝนมันตกชุกนะครับ ดินมันจะ อิ่มน้ำนะครับ คือน้ำมันเต็มดินนั่นเองนะครับ พอน้ำเต็มดินนะครับ อย่างที่ ทราบกันนะครับ ต้นทุเรียนเนี่ยเขาไม่ชอบนะครับรากแช่น้ำนะครับ มันจะทำให้รากเขาเสียรากเขาเน่าได้นั่นเองครับ เมื่อรากเขาเสียรากเขาเน่าจากการแช่น้ำในช่วงหน้าฝนนะครับ การกินอาหารการดูดน้ำของเขามันก็จะทำได้น้อยนะครับ คือมันทำได้นะ แต่มันทำได้น้อยนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าต้นทุเรียนของท่านเนี่ยเจริญเติบโตได้อยู่แบบปกตินะครับ ใบเขียวใบใหญ่ได้นะ แต่พอหมดฝนนะครับ พอหมดฝนเข้าช่วงหน้าหนาวนะครับ มันก็จะเจอปัญหาเริ่มเจอปัญหานะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นใบเริ่มมีการเหลืองนะครับ เหลืองใบเริ่มซีดนะครับ ใบเริ่มบาง เกิดอาการใบไหม้แดดนะครับ พวกนั้นนะครับมันมาจากสาเหตุ นี้ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารากเนี่ยมันเสียสะสมมาจากช่วงหน้าฝนนะครับ พอช่วงหน้าหนาวนะครับรากมันก็เจออากาศหนาวอีกนะครับ มันก็นอกหนาวอีกนะครับ การทำงานของจุลินทรีย์ในดินมันก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะกินอาหารได้น้อยลงนะครับ เขาจะกินอาหารได้น้อยลงนะครับ มันก็เลยทำให้การเจริญเติบโตมันอาจจะมีการชะงักนะครับ ยอดที่แตกออกมาใหม่ก็จะมีอาการเหลือง ยอดเล็กยอดสั้นได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ ถ้าท่านปลูกพื้นราบนะครับ ท่านก็ต้องแก้ไขนะครับ ก็คือทำร่องระบายน้ำให้มันดีๆนะครับ ให้มันระบายน้ำออกได้ดีในช่วงหน้าฝนนั่นเองนะครับ ผมเคยทำคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ ในเรื่องที่ปลูก ต่ำนะครับ ปลูกพื้นราบแล้วแก้ยังไงนะครับ ผมก็จะใช้วิธีทำการทำโคกนะครับ โดยการขุดดินออกนะ ขุดดินออกให้มันกว้างขึ้นนะครับ ก็คือให้ฝนนะครับในช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนมันตกลงมาบนโคกทุเรียนเราและให้เขาไหลออกลงด้านล่างให้หมดนะครับ แบบนั้นนะครับก็จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะซึ่งผมทดลองแล้วนะครับมันช่วยได้นะ และอย่างที่สองนะครับอย่างที่สองที่ผมเจอเลยก็คือในช่วงหน้าหนาวนะครับท่านไม่มีการคลุมดินเลยนะครับไม่มีการคลุมดินไม่มีการห่มดินนะครับในกรณีที่รากมันเสียมาจากช่วงหน้าฝนนะครับมันมีเสียหายอยู่แล้วแหละอย่างของผมเองนะครับ ก็มีนะครับรากมันเสียในช่วงหน้าฝนของผมเองก็มีนะครับของผมเองก็ยังเจอปัญหาอยู่นะครับเรื่องอาการใบเหลืองใบร่วงนะครับแต่มันมีน้อยนะครับเพราะว่าเราช่วยคลุมดินให้เขานะครับช่วยรักษาระบบรากนะครับช่วยรักษาอุณหภูมิของพื้นดินนะครับให้รากเขายังหากินได้อยู่ให้จุลินทรีย์สามารถ ทำงานได้ปลดปล่อยธาตุอาหารมาให้รากของเราได้นะเพราะฉะนั้นนะครับการคลุมดินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนในภาคอีสานช่วงที่เจออากาศหนาวนะ จากที่ผมทดลองมานะครับคือก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้คลุมนะผมก็ไม่ได้คลุมดินนะครับแล้วมันเจอปัญหาเยอะนะครับแต่หลังจากที่ผม ใช้ฟางข้าวในการคลุมดินเนี่ยปัญหาของต้นทุเรียนมันน้อยลงเยอะนะครับหรือจนแทบไม่มีเลยนะครับหายไปเลยนะครับอาการใบร่วงนะครับสังเกตได้จากต้นนี้นะท่านจะมองไม่เห็นใบเหลืองของผมเลยนะครับไม่มองไม่เห็นเลยนะครับคือเขาไม่มีการเหลืองไม่มีการร่วงเลยนะครับ นั่นคือ เป็น มาจากการดูแลที่มันถูกต้องนะครับวิธีการดูแลที่มันถูกนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีไม่มีการหยุดชะงักนั่นเองนะ อันนั้นคือเรื่องการคลุมดินนะครับข้อดีของการคลุมดินมันมีเยอะนะครับมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าหากท่านที่ จะคลุมดินนะครับท่านคลุมดินเนี่ยท่านต้องเว้นโคนต้นไว้ด้วยนะครับไม่ใช่คลุมจนถึงโคนต้นเลยนะก็คือให้เว้น รัศมีโคนต้นไว้อย่างน้อยสักหนึ่งคืบนะครับก็คือต้นเล็กๆเนี่ยไว้สักหนึ่งคืบนะครับถ้าต้นมันขยายใหญ่ขึ้นเราก็กวาดให้มันกว้างขึ้นได้นะครับเพื่อการระบายน้ำที่ดีด้วยนะ แล้วก็ ฟางข้าวนะครับหรือใบไม้ใบหญ้าต่างๆที่ท่านเอาไปคลุมเนี่ย เมื่อเขาย่อยสลายแล้วมันก็กลายเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับต้นทุเรียนของเราได้ด้วยนะแล้วก็จาก ผลการทดลองของผมเนี่ยเมื่อคลุมดินแล้วเนี่ยดินมันจะนุ่มดินมันจะฟูขึ้นมาได้ง่ายนะครับ อันนั้นคือมันจะช่วยฟื้นฟูระบบรากได้ดีนั่นเองนะครับในการคลุมดินในช่วงหน้าหนาวนะมันมีข้อดีเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่3นะครับก็คือการลดน้ำนะครับการปรับเปลี่ยนการลดน้ำนะครับ ถ้าในช่วงหน้าหนาวนะครับท่านยังไม่มีการปรับเปลี่ยนการลดน้ำนะครับต้นทุเรียนของท่านมันก็จะมีอาการให้เห็นเยอะนะครับอย่างเช่นใบ ไม่แดดนะครับใบเหลืองใบซีดนะครับมันจะมีให้เห็นแน่นอนนะ คือ เมื่อเข้าช่วงหนาวเนี่ยท่านต้องปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือ ลดน้ำให้มันวงกว้างขึ้นนะครับ ให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมจะลดให้ฟางข้าวบริเวณรอบ นอกทรงพุ่มเนี่ยบริเวณโคกของผมเนี่ยเปียกอยู่ตลอดนะครับ เปียกอยู่ตลอดให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเมื่อเข้าอากาศหนาวแล้วในภาคอีสานมันจะเป็นร้อนแห้งนะครับ ความชื้นสัมผัสในอากาศมันจะน้อยนะครับ เราก็ต้องสร้างความชื้นสัมผัสให้นะครับ คือเมื่อฟางข้าวมันเปียกนะครับ มันก็จะ ทำให้เมื่อมันมีแดดออกมานะมันมีความชื้นออกมาจากในฟางข้าวของเราด้วยนะครับทำให้ความชื้นสัมผัสภายในทรงพุ่มของต้นทุเรียนของเราเนี่ย มันดีขึ้นนะครับ มันมากขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นการรักษาความชื้นหน้าดินด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างของผมเองเนี่ยมันร้อนจัดนะครับ ที่ราบสูงมันร้อนจัดนะครับ ถ้าหน้าดินมันแห้งหน้าดินมันร้อนนะครับ มันก็จะทำให้รากเราไหม้ได้เช่นกันนะอันนั้นคือ เราต้องเพิ่มน้ำให้มันกว้างขึ้นนะครับ ให้ระบบรากมัน ทั่วถึงปลายรากเลยนะ แล้วก็ เพิ่มปริมาณน้ำให้มันเยอะขึ้นนะครับลดให้มันวงกว้างขึ้นแล้วเราก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือ จากเดิมเนี่ยเราลดอยู่ประมาณ15นาทีนะครับ เราก็ต้องเพิ่มเป็น 20-30 นาทีนะในช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็คือ เร่งให้ดินมัน อิ่มน้ำนะครับ แล้วก็ให้ความชื้นมันสัมผัสมันเกิดขึ้นนั่นเองนะอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องความชื้นสัมผัสที่มันเหมาะกับ การปลูกทุเรียนนะ แล้วท่านก็จะไม่เจออาการใบเหลืองเลยนะครับ อย่างต้นของผมนะ แล้วก็ใบที่ออกมามันก็จะขยายใหญ่ได้อย่างปกตินะครับนี่อันนี้ก็เริ่มอย่างนี้เขาเรียกว่าเริ่มตั้งปีแตกยอดนะครับ เริ่มตั้งปีแตกยอดอย่างนี้นะ เราก็ต้องมารักษาให้ดีนะครับ คือรักษาให้ใบได้นะครับ ผมจะเน้นเรื่องการรักษาใบ เยอะเหมือนกันนะครับ ในแปลงผมนะ อันนั้นเป็น3เรื่องนะครับ ที่ผมเจอที่ผมเห็นจากหลายท่านส่งรูปให้ผมดูนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ จะเจอ3เรื่องนี้นะ ที่ผม อธิบายไปนะครับ ที่ผมบอกไปนะ3เรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นตัวช่วยดีๆนะครับสำคัญนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มูลค่าทางการตลาดมันสูงนะครับเราก็หวังที่จะได้ ผลผลิตที่มันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการบำรุงต้นทุเรียนบ้างนะครับ เราสามารถใช้ตัวช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มันก็จะลดเวลานะครับทำให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วเนี่ย มันก็จะลดเวลาทำให้เขาให้ ผลตอบแทนของเราได้เร็วขึ้นนั่นเองนะ อย่างบางท่านนะครับ ที่บอกว่ามันไม่จำเป็นเนี่ยก็คือโอเคครับ ถ้าต้นทุเรียนของท่านงามดีสวยงามดีท่านไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่เจอปัญหาอยู่นะครับ แล้ว ยังไม่ได้มีการใช้งานเนี่ยก็ให้ไปทดลองดูนะทำให้ต้นทุเรียนของเรามันสมบูรณ์มันแข็งแรงนะครับ เวลาเราเข้าสวนมาเรามาเจอต้นของเรามันสวยมันงามนะครับ มันก็เป็นที่น่าภูมิใจนะ สามารถไปพูดคุยกับท่านอื่นได้นะครับ ว่าเอ้ยต้นทุเรียนของเรามันสวยมันงามนะ เนื่องจากว่าเรา สนใจนะครับ แล้วก็สม่ำเสมอในการดูแลนะใส่ใจนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งต้นของผมเองนะครับ ก็จะสังเกตได้ชัดนะครับ ว่ามันจะไม่ค่อยมีอาการนะครับ เนื่องจากว่า เราปรับ เปลี่ยนแปลงวิธีการดูแลรักษาเขานั่นเองนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ต้นทุเรียนของผมทุกต้นเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีอาการยอดแห้งยอดไม้กวาดหมดเลยนะครับ มันเป็นปัญหามาจากเรื่องทางดินทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ เมื่อปรับปรุงทางดินดีแล้วนะครับ เราเอาตัวช่วยมาเสริมทางใบนะครับ ให้เขาได้อาหารครบอาหารเต็มที่นะครับ มันก็จะทำให้การเจริญเติบโตของเขาได้ดีนั่นเองนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับ เรื่องอาหารเสริมเนี่ยในแปลงใหญ่ ๆ ในสวนใหญ่ ๆเขาก็ใช้ทั้งนั้นนะครับ ไม่มีส่วนไหนนะครับที่ใช้นะครับน้อยจริง ๆนะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมบอกเลยนะครับ มันไม่ได้ มันเป็นออร์แกนิกนะครับ มันเป็นออร์แกนิกสามารถใช้งานได้นะ มันไม่ใช่แบบเป็นสารเคมี100%นะครับ มันอาจจะมีส่วนผสมของสารเคมีบ้างนะครับ แต่ว่าน้อยนะครับ มันไม่ใช่แบบ เป็นเหมือนยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเชื้อราที่มันเป็นเคมีจัดๆอย่างนั้นมันจะอันตรายกว่านะครับ ท้ายนี้นะครับ ก็จะสรุปให้ฟังนะครับว่า หากท่านเจออาการใบเหลืองใบร่วงนะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ท่านไปดูใน ดินของท่านก่อนนะครับ ดินของท่านอุ้มน้ำดินของท่านแฉะการระบายน้ำดีไหมนะครับ ในช่วงหน้าหนาวท่านก็ควรที่จะคลุมดินบ้างนะ คือไม่ต้องคลุมเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีฟางเนี่ยสามารถใช้อย่างอื่นได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะใบตองนะครับ ใบไม้ใบหญ้านะครับ ได้หมดนะครับ เอามาคลุมดินช่วยในช่วงหน้าหนาวนะครับ แล้วก็หน้าหนาวนะครับ ก็เพิ่ม น้ำให้เขาหน่อยนะครับ เพิ่มบริเวณกว้างให้เขาหน่อยนะครับ ให้เขาดูดน้ำได้เต็มที่นะครับ มันก็จะไม่เจออาการใบเหลืองใบไหม้แดดนะ มันก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ